มือซ้ายสั่งตาย VS เสิร์ฟมหากาฬ เจาะลึกนัดชิงที่มันกว่าลีกอาชีพ กุดเชียงมี ปะทะเทพวิทยา วิทยุการบิน U12 มนต์เสน่ห์รุ่นจิ๋ว นัดหยุดโลกที่สั่นสะเทือนวงการลูกยาง U12 คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมวอลเลย์บอลรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปี ถึงมีพลังดึงดูดผู้ชมได้ไม่แพ้ลีกอาชีพ คำตอบไม่ใช่แค่เรื่องของความน่ารัก แต่คือ passion ที่พุ่งพล่าน และการสู้ยิบตาในทุกแต้ม โดยเฉพาะในการแข่งขันวิทยุการบิน มินิวอลเลย์บอล ครั้งที่ 25 ประจำปี 2568 รอบประเทศ นัดที่ทุกคนต้องยกให้เป็น นัดหยุดโลก ระหว่างโรงเรียนเทพวิทยา ราชบุรี ปะทะโรงเรียนบ้านกุดเชียงมี ขอนแก่น นี่คือเกมที่พิสูจน์ว่าเมื่อความสามารถเฉพาะตัวมาเจอกับมาตรฐานการจัดการระดับสากล ผลลัพธ์ที่ได้คือโชว์ระดับ 5 ดาวที่แฟนกีฬาต้องทึ่ง มาตรฐานใหม่เหนือระดับเมื่อ Challenge System ปั่นประสาทและสร้างแรงบันดาลใจ หนึ่งในไฮไลท์ที่ยกระดับทัวร์นาเมนต์นี้สู่สากล คือการนำเทคโนโลยี Challenge System มาใช้ตัดสิน โดยเฉพาะจังหวะ Block Touch ที่มักเป็นปัญหาโลกแตกในรุ่นเยาวชน การได้เห็นเด็กหญิงวัย 12 ปี ยืนลุ้นผลการตัดสินอย่างใจจดจ่อบนหน้าจอ LED ยักษ์กลางสนาม ไม่เพียงแต่สร้างความตื่นเต้น แต่เป็นการบ่มเพาะสมาธิ และการยอมรับกฎกติกาแบบมืออาชีพตั้งแต่วัยประถม บรรยากาศที่มีทั้งเสียงเพลงปลุกใจ และแสงสีเหล่านี้จำลองประสบการณ์แบบทีมชาติมาไว้ตรงหน้า เพื่อบอกเด็กๆว่า ถ้าคุณฝันใหญ่ เวทีนี้คือก้าวแรกของคุณ เสิร์ฟสังหาร เมื่อลูกนิ่งกลายเป็นคมแฝกที่พลิกกระดาน ในเกมที่สูสี ลูกเสิร์ฟคืออาวุธที่สร้างความแตกต่างได้อย่างเด็ดขาด นัดนี้เราได้เห็นการดวลกันของมือเสิร์ฟระดับพระกาฬอย่างดวงฤทัย หมายเลข 11 จากบ้านกุดเชียงมี เจ้าของส่วนสูงถึง 165 เซนติเมตร ที่ใช้การเสิร์ฟพุ่งกดดันจนคู่แข่งรับล้น และกิ่งกาญจน์ หมายเลข 11 จากเทพวิทยา ที่พกส่วนสูง 162 เซนติเมตร มาพร้อมลูกเสิร์ฟวางทางที่ทำเสิร์ฟเอสติดต่อกันจนแต้มไหลลื่น ความทุ่มเทในทุกลูกเสิร์ฟสะท้อนถึงสปิริตของนักสู้ที่ถูกบันทึกไว้ในเกมนี้ว่า ความพยายามอยู่ที่นี่ แล้วความสำเร็จอยู่ที่ไหน มันก็อยู่ตรงที่เราได้พยายามนี้แหละ ชั้นเชิงที่อยู่เหนือพละกำลัง นักวิเคราะห์อย่างเราต้องยอมรับในความฉลาดเล่นของเด็กไทยชุดนี้ โดยเฉพาะณัฐกมลกัปตันทีมเทพวิทยา ที่โชว์สายตาอันเฉียบคม ด้วยการเคาะวางและหยอดลงในตำแหน่ง 1 และ 2 มุมตรง อย่างแม่นยำในจังหวะที่ไม่มีตัวรอง นอกจากนี้อีกหนึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญคือ อาวุธซ้ายสั่งตายของชนิดนันหมายเลข 12 จากบ้านกุดเชียงมี ซึ่งเป็นมือตบซ้ายที่สร้างความลำบากใจในการตั้งบล็อกให้เทพวิทยาอย่างมาก การมีตัวรุกมือซ้ายที่มีประสิทธิภาพในระดับ U12 คือความได้เปรียบทางแท็กติกที่หาได้ยาก และบ้านกุดเชียงมีใช้มันได้อย่างคุ้มค่า จิตวิญญาณนักสู้ การพลิกนรกจากผู้ตามสู่ผู้ชนะ ภาพรวมของแมตช์นี้คือบทพิสูจน์เรื่องการแก้เกม และความแข็งแกร่งทางจิตใจ ในเซตแรกเทพวิทยาเป็นฝ่ายปิดกล่อง ชนะไปก่อนด้วยคะแนนเบียดเสียด 25-23 แต่จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นในช่วงเวลานอก เมื่อเราเห็นภาพผู้ฝึกสอนของบ้านกุดเชียงมี ลงไปติวเข้มเทคนิคการตีให้กับพิชาพรหมายเลข 10 กัปตันทีมอย่างละเอียด ผลลัพธ์คือบ้านกุดเชียงมีกลับมาบดขยี้ในเซตที่ 2 ด้วยคะแนนขาดลอย 25-16 ก่อนจะไปตัดสินกันในเซตชี้ชะตา เซตที่ 3 ที่บ้านกุดเชียงมีนิ่งกว่าและดุดันกว่า ปิดแมตช์ไปได้อย่างสะใจ 15-9 พลิกกลับมาเอาชนะ 2-1 เซตท่ามกลางเสียงเชียร์ที่ดังสนั่นสนามโรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทอง บทสรุปจากขอบสนาม อนาคตวอลเลย์บอลไทยไปไกลได้แค่ไหน ชัยชนะของบ้านกุดเชียงมีในนัดนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของแต้มในสนาม แต่คือชัยชนะของระบบการพัฒนาเยาวชนที่เริ่มเห็นผลชัดเจน การที่เด็กไทยมีมาตรฐานการเล่นที่มีทั้งพละกำลัง ไหวพริบ และการใช้เทคโนโลยีเข้าช่วยทำให้เราเห็นภาพร่างของทีมชาติชุดใหญ่ในอนาคตได้อย่างชัดเจน คำถามชวนคิด หากเด็กไทยมีเวทีที่เต็มไปด้วยมาตรฐานระดับโลกเช่นนี้รองรับในทุกระดับ อะไรคือชิ้นส่วนสุดท้ายที่จะพาเด็กๆรุ่น U12 เหล่านี้ไปประกาศศักดาบนเวทีโลกได้อย่างยั่งยืน